กีเส เฮาปลึงกีเส
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับผลงานพลังหนุ่มครับผม
กี กีเฮา
มาอยู่กับงานบวชฮะ
จี
นี่ครับผม
วินี
ช่างกรุง นักร้องคนดังครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อด้วยแล้วกันนะที่สอบถามมานะ นักร้องสาวยังไม่มีแฟนนะครับผม
ยังค่ะ
ยังโสดฮะเดี๋ยวจะจีบ
คอยทางที่นางรอง
เดี๋ยวจะจีบ
ทำไม ไม่มาคอยที่บ้านกวดล่ะ ไม่ใช่ทางผ่าน
เออ ทำไมมาคอยที่บ้านกรวดอ่ะ
ส่งมอบให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานพิธีอุปสมบทวันนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอให้รวยๆกันทุกท่านเด้อ
คนไกลอายไว้ไอดี ถนนหมายเลข24บ่มีรถอายผ่านมา เป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอ
สนใจนะครับติดต่อได้ครับผลงานพลังหนุ่ม เฉลิมพระเกียรติครับผม
กันครับผม
ขอบคุณค่ะ
อีกสองผลงานเพลงช้าๆแล้วกันนะครับผมช่วงนี้
ก็จบไปอีกผลงานเพลงหนึ่งครับ
นะ
คอยสาวที่นางรองฮะ
ส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วม
งานบวชงานแห่งานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ครับ
ในงาน
ติดต่อได้
อุปสมบทวันนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ผลงานพลังหนุ่มครับผม
ผลงานเพลงเก่าๆนะ
กำลังที่จะหาเพลงอยู่ครับว่าจะร้องเพลงอะไรดีค้นหาสาวกันไป จัดไปจัดไป ยาวๆ มาฟังเครื่องเสียงเครื่องเบสแบบนิ่มๆนุ่มๆครับกับผลงานพลังหนุ่ม
พิเศษคุณแม่ที่ขอมาด้วยแล้วกันนะครับผม
จัดไปเลยครับ
เกี่ยวกับบวชเนาะของไวยพจน์ บางเห็นโก เป็นคนเก่งเพลงเล่งรังเกียจเหยียดหยามวันพึ่งลอง เราก็ต้อง ทำตาม ต้องเสื่อมศักดิ์ศรี ก็ เห็นดีตามฟังข่าวเล่า ลือ โอ้วัยรุ่น เอาผลบุญ ที ถ้า ศึกเมื่อไร ก็คงได้ อวดเพื่อ อวดโชว์ ว่า ก็คือผู้ชายที่ดี ที่โก ลาก่อนขอลาพักผ่อนกัน ทีมาบวชรวมบุญ รับสวยแล้วนะแม่เนาะ วันนี้ดีใจร้านแล้วกันนะจ๊ะ ไปสัก100 ล้านนะครับผม ครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับผม อีกสักผลงานเพลงแล้วกันครับผมเพลงช้าๆนะ เดี๋ยวสักครู่จะขยับเป็นจังหวะโจ๊ะๆให้แล้วกันนะครับผมเนาะ สำหรับสาวแหล่ของมาได้นะจัดให้นะครับผม